ไม่ทอดทิ้งกัน เราจะไว้ เป็นหนึ่งเดียว ใครจะห้ามเท่าไร จะดีจะร้ายก็เพื่อนเรา ขอ เพียงจริงใจให้กันไว้ เดินนานแค่ไหนมิตรภาพไม่เปลี่ยนแปลง น้ำใจ เพื่อนไม่เคยแห้งแล้ง กอดคอกันไว้ เพื่อนกันตลอดไป มีเรื่องราวเรื่องอีกมากมาย ประสบการณ์จะสั่งสอน มีบทชีวิตอีกหลายตอน จะเอาไว้ เป็นบทเรียนใครจะห้ามเท่าไร จะดีจะร้ายก็เพื่อนเรา ขอ เพียงจริงใจให้กันไว้ เดินนานแค่ไหนมิตรภาพไม่เปลี่ยนแปลง น้ำใจ เพื่อนไม่เคยแห้งแล้ง กอดคอกันไว้ เพื่อนกันตลอดไป
ขอรับเรียนนะครับเพลงนี้นะครับไม่มีอีกสองรอบ
โอ้ยเนาะ
จบแค่นี้
ลมทะเล เรื่องราวทะเล ริมทะเล ในใจชายฝั่ง ใต้ทะเลเคยมีปะการัง แต่ทองพังหายไปเพราะใจคนในทะเลมีกุ้งหอยปลาปู ปะการังเป็นที่อยู่ที่กิน ทะเลสุขคนสุขทุกแดนดิน ทะเลสิ้นคนเศร้าคนเหงาตาย ทะเลก็มีชีวิต ทะเล ก็มีหัวใจ ไปเที่ยวทะเลกันไหม
ถ้าสุดโต่ง
ไปดำดูปะการัง
กับต่ำสุดเนี่ยมันมันมันแตกต่างกันเลยพัด จนได้แต่ทำให้ตัวเองมีความสุขมันก็อีกอย่างหนึงเนี่ยถึงว่าไหม ไม่ต้องรวยหรอก ไม่ต้องไปเล่นมีเซิร์ฟเหมือนเพื่อน ไม่ต้องไปเล่นมีเซิร์ฟกับเพื่อน
น้ำสั่นกันไหม
กินปลากระป๋อง happy ได้
เอาน้องสั้นมาเลย
ลมทะเล คอยยืน คอยย้ำเตือนว่าทะเลจะวิกฤต ใต้ทะเลโดนก็สร้างหลายชีวิต ต่อคน ได้ ทะเลใครพบเป็นทะเล เติมทะเลแถวเดินแต่ปะการัง โลกทะเลจะได้ดูไม่น่าชัง โลกมนุษย์ ก็ยังต้องน่าอยู่ ทะเลก็มีชีวิต ทะเล ก็มีหัวใจ ไปเที่ยวทะเลกันไหม ไปดำดูปะการัง อันนี้เราอยู่น้ำสั่นนะครับ มาเที่ยวน้ำสั่น ทะเลก็คือเนี่ย สวย ร้องเพลงมวนครับ คือปะการัง ก็มีชีวิต ทะเล ก็มีหัวใจ ไปเที่ยวทะเลกันไหม ไปดำปะการัง ระยะครับ